ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยเนาะครับครับมื้อนี้ก็ไพ่ได้พามาเดินตามแนวทางของ ปู่จ่อยนะครับปู่จ่อย 50นะครับผม ครับก็ได้มาตามแนวทางของปู่จ่อย50นะครับเห็นปู่เพิ่นว่าฝันดีเนาะครับผม ก็สิได้เอาแนวทางมาฝากกับ FC นะครับผมว่าปู่เพิ่นฝันได้ตัวใดเนาะครับผมก็ ลองติดตามไปพร้อมๆกันครับ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับผมก็ ครับผมก็ โอ้ยก็เว้าบ่ถูกเนาะครับผมก็เว้าผิดเว้าถูกก็ ขอโทษขออภัย FC ด้วยครับเด้อก็ตอน เช้าๆอยู่เนาะครับก็ ตื่นเต้นอยู่จักหน่อยนะครับเฉพาะมื้อเมื่อวานนี้ก็ลุ้นห้าน้อยไปครับผมก็เข้าอยู่ครับก็บ่เข้าหลายนะครับมื้อนี้ก็รอมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ครับมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสเนาะครับเข้ามาตาม แนวทางของปู่จ่อย50นะครับผม ครับผมก็ลองมา ติดตามเบิ่งนะครับ เด้อว่าปู่เพิ่นฝันอีหยังเนาะครับได้แนวทางตัวใดเนาะครับผม ครับลองไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ตามโชคมาเลยครับ
ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่
ครับนมัสการครับ
สาธุสาธุ
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาตามแนวทางความฝันของปู่ว่าปู่ฝันดีไปน้อครับงวดนี้
โอ้ก็ผมก็ฝันคืนเดียวแต่ละแต่ นั่นมาว่าฝันคืนเดียวละ
อ๋อฝันคืนเดียว
ฝันมาว่าที่แรกมันคนมาเต็มวัดอยู่พระคือจังเพิ่นมาสวดมนต์หลายนี่ล่ะเต็มวัดอยู่
ครับ
ก็อยู่หน้าโบสถ์นั่นล่ะบัดนี้ก็เลยมีพระผู้หนึ่งย่างลงมานี่มาหัวกุดจานเบิด
ครับ
มาแล้วพระซุมหนึ่งเพิ่นมาจับไว้ให้กันตี
เอ้า
3-4 คนจับตีอยู่ในตะข้องมาซั่น
ว่าจั่งใด อืม
ตีพระผู้เดียวก็ยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะก็บ่ว่าจังใดพระผู้หนึ่ง เขาจับไว้ก็ตีตีตีท้องเพิ่นเลือดออกไหลออกท้อง
อืมเลือดออก
ผู้นั้นก็เลยปล่อย
ครับ
ปล่อยแล้วเพิ่นก็คลานขึ้นมาคลานขึ้นมา ก็เลยเหลียวไปเหลียวเห็นพ่อออก นาคนี่ล่ะ
ครับ
ก็ว่าห้วยพ่อออกไปเบิ่งเพิ่นโดเพิ่นถือตีมันเป็นได
ครับ
บัดนี้เราก็บ่ว่าจั่งใดปู่ผู้นั้นขึ้นมาก็มากำกำปั้นแจ้ง อยู่ผู้เดียว
อืม
กำกำปั้นแจ้งบัดนี้พ่อออกก็ย่างมาเบิ่งเพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดเพิ่นก็กำกำปั้นค้างอื้ออยู่
อืม อยู่
อันนี้ก็บ่ทันได้บอกเลขบ่ทันได้ตีหยังดอก
ครับ
บัดนี้ก็นี่คืนนั่นล่ะคืนแต่ก่อนๆมาฝันว่ามีแม่ยิงย่างกายเป็น เพิ่นบ่ว่าหยังแม่ยิงก็ผู้ก่อนพุ่นล่ะ
อืม ผู้เก่าผู้ที่ว่ามาให้50บ่ครับปู่
ผู้นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ว่าจั่งใด
อ๋อ
คืนแรก
ครับ
แล้วนี่มาฝันคืนว่าพระตีกันนี่ ก็หูเมียประมาณ 5-6 ทุ่มหูเมียก็เลยมานั่ง ภาวนามาอธิษฐาน
ครับ
มาไหว้พระ ก็ไปนอนอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็ มานอนอีกช่วงหนึ่ง วันนี้ฝันว่าพวกคนมาหลายนี่เต็มวัดมันบ่แม่นซุ่มพระเด้บัดนี้ซุ่มโยม
คุณโยมบ่ครับ
ซุ่มโยมเต็มเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญนี่หยังบุว่าซั่นเต็มวัดอยู่
ครับ
ก็มีพ่อออกผู้หนึ่งเว้า ปู่มาเบิ่งฝรั่งนี่เคยเห็นฝรั่งบ่ว่า เบิ่งฝรั่งว่าซั่น
ครับ
โอ้ยเว้านำฝรั่งบ่เป็นเลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยย่างไป บัดนี้ผู้ฝรั่งเห็นว่าฝรั่งก็เว้าไทยเป็นอยู่540ว่าซั่น
เอ้า
ฝรั่งว่า
ฝรั่งบอก
ฝรั่งว่าฝรั่งเว้าไทยเป็นอยู่540ว่าซั่น
540พอดี อืม
ฝรั่งว่า วันนี้ก็ ฝันไปจั่งซั้นก็ เลยว่าฝรั่งอิหยังคือเว้าก็บ่ได้สอดอก
ครับ
ก็ว่าแต่ว่าฝรั่งเว้า ไทยเป็นอยู่540ว่าซั่น
อืม
เว้าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
วันนี้คืนรุ่นมาก็เอามาเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
เอามาเสี่ยงก็บ่ฝันหยังบัดนี้มันเลยมาโทมมันศีล
ครับ
ก็ไปลงอุโป
ครับ
ได้เห็นธูปมาพุ่นแล้วอยู่บ้านแดงวัดพระแท่นเนาะ
ครับ
ธูปที่เพิ่น จุดอยู่นั่นเพิ่นเอาธูปให้
ครับ
เพิ่นเอาธูปให้บัดนี้ก็มาจุดได้ มายามคืนก็มาจากนั่นมาแล้วก็ มาจุดธูป ก็ได้504
อืมได้ตัวเดียวกัน
จุดธูปได้ 504
ได้ 504ว่าติครับ
504อันที่อัน540นี่แม่นฝรั่งบอกว่าฝรั่งเว้าไทย ได้อยู่ว่าซั่นว่า540ว่าซั่น
ครับ อันนี้ธูปนี่บ่ได้ฝันเนาะครับเรื่องจริงเลย
อันนั้นธูป คือมาอธิษฐานจุดยามคืนได้ตัวนั้น
อืมแปลว่า
ธูปจะหลังจากไปลงอุโปมาได้ธูปมาแต่วัดพระแท่น
ครับ มาตรงกันพร้อมครับบัดทีนี้บ่ได้กลับยากเลยเพิ่นกลับให้พร้อม
นี่แหละเลขมันออกมาจั่งซี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปนั่นเบิ่ง
ครับ
คันแม่นว่าเพิ่นซ่าฝันนี่คันแม่นนั่นก็ให้ขึ้น60นำ
อืมให้60นำแม่นบ่ครับขึ้น60
เพราะว่ามันเคยเป็นขึ้นเห็นพาเพิ่นข้านขึ้นมานะ
อืม
เขาตีเพิ่นแล้วก็ แต่เก่ามันขึ้นแต่กี้ก็ให้
ที่ว่าแม่
40มันเป็น 50
ครับ ครับแม่ชีมา ครับ
อันนี้ก็มาคือรุ่นมานี่มันบ่แม่นอั่นผู้ย่างเบี่ยงบ่ายมา
ครับ
แม่นคนมาเต็มวัดนั่นล่ะมีฝรั่งน้อยผู้หนึ่งน้อยๆดอก <laughs> ต่ำๆ มีผู้ออกเอิ้นปู่มาเบิ่งฝรั่งว่าซั่นโอ้ยเว้านำฝรั่งบ่เป็นว่า
ครับ
วันนี้ฝรั่งก็เลยว่าฝรั่งก็เว้าไทยได้อยู่ว่าซั่น
ครับ
540ว่าจั่งซี้
อื ฝรั่งบอก540
ฝรั่งกับผู้น้อยๆดอก <laughs> เขาว่าฝรั่ง
ครับ
ครับ
น้อยๆจ่อยๆแต่ว่าคนแก่แล้วล่ะฝรั่งอะไร
ครับ
เขาว่าฝรั่ง
เลขงวดนี้ติดศูนย์มักอยู่ปู่เลขติดศูนย์
ก็ฝันก็ได้จังซี่ล่ะประเด็นอัน504นั่นเลขไปเอาธูปไปลงโป
ฝัน ครับ
เพิ่นว่าเอาให้ปู่จ้อยไปจุดเบิ่งธูปบ่ซั่นก็เลยมาจุดยามคืนมา
มาตรงกันพร้อมเนาะปู่
ก็เลขตัวเดียว
540 504เนี่ยความจริงกับความฝันนี่ตรงกันเลยครับ
นี่ล่ะก็ฝันก็
แล้วก็ขึ้นแต้มหนึ่งคือ60เนาะเพราะว่ามันเคยเป็น
เคยเปลี่ยนก็จังว่าให้กันไว้
60 แล้วก็
อันซุมนั้นก็ไปพิจารณาซื้อเบิ่งแล้วเฮาซื้อใส่กันก็อยู่ในจุดนี้ล่ะเลข
มันก็อยู่ในจุดเดียวกันตัวเดียวกัน
คันแม่น นั่นก็อยากให้ คันผู้ใดอยากเล่นวิ่งก็วิ่งไปหาล่ะ
วิ่งหาบ่ครับปู่
วิ่งหา มันจะวิ่งหาแล้ววิ่งหา
มีวิ่งให้พร้อม
คันผู้ที่วิ่ง ว่างวดนี้ว่าหาสิบ่นี้ดอก
วิ่งหา บาดนี้สำหรับแนวทางของปู่ เมื่อใดปู่ฝันดีสิได้มาตามให้อีกรอบหนึ่งสำหรับ
ก็ฝันเท่านั้นล่ะ ก็มีแต่นั่นล่ะก็ฝันเท่านี้ล่ะ ครับจุดธูปเท่านั้นธูปก็ไปลงปู่เมื่อวันศีลนั่นล่ะ
ครับ ได้ธูปอยู่อุโปมาก็
ได้ธูปมา
ตรงกัน
ก็มาจุดก็ยามมื้อแลง แต่ว่าฝันแต่ก่อนพุ่นแล้วล่ะฝันแต่ก่อน
ก่อนสิลงโอโป
สิ ลงปู่
แล้วก็
ฝันแต่ก่อนได้คืนหนึ่งสองคืนนี่ล่ะ
ไปได้ธูปมาก็ได้ตัวเดียวกันอีกสิบ่เข้าอีกครับบ่ปู่งวดนี้
จังว่าพิจารณาไปแนวทางไปเบิ่ง
ผมมักได้เลขศูนย์ผมฝันว่าผมศูนย์หมดคืนเมื่อคืนนี่ศูนย์คักศูนย์แน่
ก็จังว่าปู่ผู้นั้นเขาตีเพิ่นแล้วเพิ่นก็ค้านขึ้นมาจากข้างใต้
ครับ
ก็ว่าเพิ่นขึ้นก็เลยบอก
ครับ
60ลัดไว้นำเพิ่นก็มากำกำปั้นแจ้งฮืออยู่
เนี่ย เป็นหยังผมคือวงไว้เนี่ยผมมักตัวนี้เลย ตัวผมวงไว้
นี่ล่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่ง
<laughs> มัก ครับ
เพิ่นให้มามันเป็นนั่นเขาวัดพอได้เฮ็ดได้สร้างนำกันวัดบ้านเฮา
เอาหาเทียบเพิ่นให้โชคให้ลาภ แม่นครับผม
ก็มีเท่านั้นล่ะความฝันกับความนั่นเป็นลูกเลขธูปที่ไปลงปู่เพิ่นให้มาจุดก็ได้ตัวเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่มันเป็นเลขกลับกันซื่อ
เอาบาดนี้นี่ก็
จุดธูปงามๆนี่สิเบิ่งอยู่บ่ยังบ่ได้ฟังนี่
เอายังอยู่บ่ครับ
ยังอยู่จุดไว้หั่นตั้งแต่
สิได้ขออนุญาตปู่เบิ่งจักหน่อยเด้อครับบัดทีนี้
อันที่ถ่ายเบิ่งก็อันที่เอาออกมาให้เบิ่งอันธูปที่ไปจุดนั่นก็ได้3คืนนี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ฟังอยู่
ครับผม อ๋อนี่ก็เป็นสำหรับธูปที่ปู่เพิ่นได้มาจากโรงอุโปแล้วปู่เอามาจุดเสี่ยงทายเบิ่งพอดีมาตรงกับความฝันเนาะครับเนาะสูงกล้องเลย
ไปจุดโอ้
ก็ยังดีๆเลยเนาะ
ฝันแต่ก่อนพุ่นแล้ว
<laughs> บ่แตกบ่หยังเลย
ฝันตั้งแต่ก่อนพุ่นลงปู่
ตรงกับความฝันของปู่พร้อมอิหยังคือสิมาตรงกันขนาดนั้นความจริงกับความฝันมาตรงกันปานว่าเขียนไว้โลด นัดกันไว้เนาะเอาบัดนี้แหละเรื่องปู่เพิ่นก็ฝันว่าคนเต็มวัดบ่แม่นเลขสิเข้าอีกบ่ครับ แต่ผมถ้าฝันว่าแม่ชีมาบอกนี่ผมสินำเอานำอยู่เพราะว่าแม่ชีมาบอกถูกถ้าแม่ชีมานี่ถูกแน่นอนครับผมเลขเข้าแน่นอนครับผม แต่ฝันเห็นแม่ชีอยู่แม่นบ่แต่เพิ่นบ่บอก
ฝันเห็นแต่ว่าเพิ่นบ่บอกขึ้นรุ่นมาจังมาฝันว่าคนมาเต็มวัดแล้วก็มีฝรั่งมานำ
อืมบ่
มันมีผู้ออกว่าปู่มาเบิ่งฝรั่งก็เลยว่าโอ้ยเว้าฝรั่งบ่เป็นบัดนี้ฝรั่งเลยว่าโอ้ยฝรั่งก็เว้าไทยได้อยู่ว่าซั่นฝรั่งเว้าไทยได้อยู่540ว่าไปแต่เท่านั้น
อืม โอ้540เนี่ยเลขศูนย์เฮ็ดจั่งใดก็มาเด้อผมว่ามักคักงวดนี้
ฝรั่งเว้าไทยได้อยู่ 540ว่าซั่น
เลขธูปมันก็ได้504เนาะ
504เลขฝันได้540นี่ล่ะบ่ได้ซื้อหยังยากเลยบันตัวเดียวกัน ผู้ใดมักเมื่อยเด้อครับเด้อมักเมื่อยมักวิ่งมักแล่นก็เอาเลยครับผมเลข5ตัวเดียวแขนๆเลยครับ จัดลองเบิ่งถ้ามักก็ซื้อถ้าบ่มักก็ผ่านครับบ่มีผู้ใดไปเอาเงินในกระเป๋า FC ออกมาซื้อได้ดอกเนาะครับเนาะคันบ่ซื้อเอาเองเนาะครับเนาะครับผมก็ฝากไว้สำหรับแนวทางครับของปู่จ่อย50เนาะครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นความฝันของปู่จ่อยเนาะครับผมปู่จ่อย50กับความจริงเนาะครับผมก็สิเอามาให้ FC เบิ่งเนาะครับนี่ครับนี่เนาะครับผมเลขปู่จ่อยฝันเนาะครับผมฝันว่าฝรั่งเนาะครับฝรั่งบอกเนาะครับฝรั่งบอก504เนาะครับผมแล้วก็เลขธูปเนาะครับเลขธูปเอามาจากอุโบสถเนาะครับผมก็ได้504เนาะครับผมเลขวิ่งเลขหาเนาะครับผมปู่ก็เลยว่าให้วิ่งขึ้นเนาะครับผมซื้อขึ้นก็เป็น60เนาะครับครับ FC คนไหนเข้ามาก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เนาะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับเด้อถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับผมที่เขามาติดตามหรือเขามารับชมนะครับผมเดี๋ยวโชคก็สิได้หาแนวทางเด็ดๆให้กับ FC นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับโชคก็สิได้หาแนวทางอีก1คลิปมาฝาก FC นะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ